อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีซาลาเปามันม่วงไส้ฟักทองเจมาฝากค่ะ เริ่มจากใส่เนื้อฟักทองนึ่งสุกบดละเอียดลงในภาชนะ น้ำตาลทราย เกลือป่นเสริมไอโอดีน ลูกจันป่น น้ำมันพืช แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ คนตลอดเวลาจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วเติมฟักทองอบสุก คนให้เข้ากัน พักไว้ให้เย็นสนิท เตรียมไว้ ใส่แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะลงในภาชนะ ยีสต์แห้งสำเร็จรูปสำหรับทำขนมปังจืด ผงฟูและน้ำตาลทราย ตีจนส่วนผสมเข้ากันดี เติมมันม่วงต้มสุกบดละเอียด น้ำ เนยขาว สีผสมอาหารสีม่วง ตีต่อจนกระทั่งก้อนโดเนียนแล้วปิดเครื่อง ตัดก้อนโดน้ำหนัก 40 กรัม คลึงเป็นก้อนกลม แผ่ออกเป็นแผ่น ตักไส้ฟักทองเจ 20 กรัม ลงตรงกลาง จับจีบแป้งให้สวยงาม วางลงบนกระดาษรองซาลาเปา พักจนขึ้นเป็น 2 เท่า นึ่งซาลาเปานานประมาณ 10 นาทีหรือจนกระทั่งสุก แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ กับเมนูซาลาเปามันม่วงไส้ฟักทองเจ แค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ติดครัวก็อร่อยกันได้แล้วเลยค่ะ